สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากิน แมงกะพรุน เย็นตาโฟแมงกะพรุนนะครับ เผ็ดๆเลย เดี๋ยวเราใส่พริกเพิ่ม นี่นะครับ เผ็ดๆกัน มา ลุย เผ็ด แมงกะพรุนนะครับ อันนี้คือแมงกะพรุน อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด มีกุ้งด้วยนะครับ กุ้ง กุ้ง แมงกะพรุนครับ แมงกะพรุน ปลาหมึกปลาหมึก แมงกะพรุน ปลาหมึกยักษ์ เย็นตาโฟ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ